ภัยรายวัน โดย สุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน ทางบุญทางบาป ทางเลือกที่มองเห็น ทางคณะกรรมการ มีความเห็นไปในทางเดียวกับศาล ซึ่งเชื่อว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผบ.ตร.มีส่วนร่วมในการกระทำผิดจริง โดยมีการฟอกเงินที่พบเส้นทางการเงินจากเว็บการพนันออนไลน์มายังบัญชีม้าและเชื่อมโยงไปยังพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล จึงเชื่อว่ารู้และได้รับผลประโยชน์บางส่วนจากการกระทำดังกล่าว แต่ยังต้องตรวจสอบพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติมอีกพลตำรวจเอกวินัย ทองสอง ยืนยันการตรวจสอบของคณะกรรมการ คือบางส่วนจากการตรวจสอบเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดคือความผิดที่เป็นบทลงโทษ ผู้ถูกกล่าวหายังเป็นผู้บริสุทธิ์ต่อไป จนกว่าศาลจะตัดสินผิดถูก ยังต้องมองกันยาวๆ แต่ในเส้นทางการกล่าวหาของคณะกรรมการ ชี้ทางให้สังคมมองเห็นทางตัน หรือทางแคบลงของผู้ถูกกล่าวหาหรือไม่ ภาษาบ้านพูดออกมาว่า ลูกผีลูกคน ซึ่งผู้ถูกกล่าวหา ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แค่ปากกรรมการสำหรับมุมมองของคนวงนอกก็มองลอดช่องออกไปอีกมากมายโดยเฉพาะตำแหน่งผบ.ตร.ในโอกาสข้างหน้าเดือนตุลานี้ฝ่ายการเมืองเส้นสายอำนาจรัฐบาลก็คงขีดเส้นไว้แล้วใครเข้าวิน ว่ากันว่า รักษาราชการแทนผบ.ตร.อยู่ในใจบ้านจันทร์ส่องหล้าได้ส่งรายชื่อล่วงหน้าให้นายกไว้เป็นที่เข้าใจตามนั้น รอก่อนก่อแล้วกัน ส่วนภายในใจลึกๆของฝ่ายถูกชี้มูลความผิดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลที่วงนอกพอเดาออกมองเห็นหลายฝ่ายไปจ๊ะจ๋าหาเหาใส่หัวในเส้นทางการเมืองคือทางเลือกนั่นคืออนาคตที่ยังเดินวนเลี้ยวหาทางออกทางใดทางหนึ่งให้กฎแห่งกรรมเป็นกรรมการตัดสินครั้งสุดท้าย ส่วนในมุมมองของคนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มองเห็นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลที่ถูกคุมตัวไว้ในกรงทองต้องกลับบ้านเก่าแน่นอนบุญบาปต่างกรรมต่างวาระจะหลายกระทงแค่ไหนรวมความแล้วยังใช้ช่องทางกรรมเป็นทางเลือกที่สวยงามเสมออย่าได้เป็นกังวลกับบุญกรรมของคนมีบุญมากกว่ากรรมใครจะไปจับถ่วงน้ำยังลอยคอกวักมือเรียกเทวดาลงมาช่วยได้เสมอขอให้ทุกคนร่วมปฏิบัติธรรมมากขึ้นทำบุญมากๆแผ่ไปยังคนบาปเหล่านั้นด้วยสุคนธ์ ชัยอารีย์สืบจากข่าวรายงาน